วันนี้แกะแท็กติกเนี่ยผมก็จะแกะให้เบาๆพอนะ เพราะว่าผมบอกเลยว่า มันไม่ได้เป็นแท็กติกของเอริกเทนฮากเลยเว้ย อันนี้ข้อสรุปอันดับแรกก่อนนะครับ อันดับที่ 1 เลยนะครับ ไม่ได้เป็นแท็กติกแบบสไตล์เอริกเทนฮากนี่ไม่ใช่ฟุตบอลของเอริกเทนฮากเห็นด้วยกดหนึ่ง นี่ไม่ใช่เทนฮากบอลเลย นี่คือเอาตัวรอดบอลเข้าใจปะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าบอลเล่นเท่าที่เล่นได้บอลอ่ะเออมันคืออย่างนั้นนะครับ <laughs> จริงๆ ไม่มีบอลเทนฮากเท่าไหร่เลยน้อยมากนะครับ คุณเห็นการซ้อมไหมในการซ้อมเล่นชิ่งกันเหมือนที่เขาเคยมีคลิปวิดีโอหลุดออกมาจากที่ Twitter ว่าแมนยูซ้อมในการให้บอลสามเหลี่ยมยังไงในการเล่นบอลแล้วเขามีการไปเปรียบเทียบกับอาแจกอะ เข้าใจว่าเรายังเล่นได้ไม่ดีเลยอะนะครับ วันนี้นะครับตัวคู่กลางเนี่ยจริง ๆ แล้วคืออ่อนมากในมุมมองผมนะคืออ่อนมากแต่เล่นดีมาก ใครเข้าใจคำว่าอ่อนมากแต่เล่นดีมากมากผมไม่ได้ว่านักเตะกระจอก ผมไม่ได้ว่านักเตะอ่อน แต่ในแง่ของ balance หรือความสามารถถ้าพูดถึง skill set หรือความสามารถในเกมรับ ทั้งคู่ไม่ได้ดีที่สุดทั้งคู่เลย แต่ช่วยกัน แล้วก็ใช้ระบบในการช่วยคู่นี้อีกทีหนึ่งคุณรู้ใช่ไหมครับว่าแมนยูไนเต็ดเล่นในลักษณะที่ไม่ pressing เพื่อช่วยเหลือสนับสนุนเอื้อประโยชน์ให้กับมิดฟิลด์ตัวกลาง 2 คนที่มันยังเป็นอีริกเซนกับแม็กโทมิเนอยู่ เซาแธมป์ตันเขาไม่ได้ press เขาไม่ได้ใช้ press ในช่วงต้น line เซนเตอร์ line กองหลังเรา 3 คนเนี่ยนะที่ set up ไว้ก็มีวารานมาติเนสแล้วก็มาลาเซียเนี่ยนะครับดาโลก็จะอยู่ในวงกลมด้านบนทางซ้ายมือมุมซ้ายบนนะครับก็คือจะรอบอลด้านกว้างนะครับทีนี้เมื่อเขาไม่ได้ไล่แบบนี้แต่เขาทำหน้าที่คุมแม็กโทมิเนไว้เพื่อไม่ให้ผ่านบอลเข้ากลางอย่างที่ผมบอกไปตลอดว่าการขึ้นเกมหลักการก็คือต้องผ่านบอลเข้าเบอร์ 6 ตรงกลางให้ได้แล้วแม็กโทมิเนยืนต่ำเป็นตัวรับบอลแบบนี้เขาไม่ได้ยืนได้เปรียบอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลายการส่งมาติเนสแม่งไม่สามารถส่งให้แม็กโทมิเนได้อยู่แล้ว อันนี้คือข้อที่ 1 ที่เราเห็นภาพว่าเขาไม่มีส่วนร่วมและยัง แล้วก็ผมก็ไม่พยายามจะไปวิจารณ์เขาไว้เพราะว่ามันไม่ใช่ธรรมชาติเขามันไม่ใช่เขาไม่ใช่มิดฟิลด์ holding ตัวต่ำที่จะหาช่องเก่งๆ หารูเก่งๆ ให้เพื่อนอะไรแบบนี้แต่จะเป็นมิดฟิลด์ที่ออกแนวรับบอลแดนบนมากกว่า มันมีทางอีริกเซนคนเดียวที่อาจจะมี sense ในการวิ่งมารับบอลตามช่องแบบนี้ แต่เขาก็ไม่ได้เป็นตัวต่ำด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยบายพาสตัวต่ำไปเลย บายพาสมิดฟิลด์ตัวล่างไปเลยก็คือบายพาสแม็กโทมิเนกับอีริกเซนไปเลยในการขึ้นเกม ก็เลยใช้การวางบอลยาวแม่งก็เลยกลายเป็นบอลตะกร้อไงวันนี้นะครับอารมณ์อย่างนั้นนะครับแต่เมื่อเรามีจังหวะที่ตัดบอลแดนกลางได้แล้วเราโถมขึ้นเร็ว เราจะเล่น quick transition ทันที ซึ่งวันนี้นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือผมว่าสำหรับผมนะ ผมว่า ทีมสนับสนุนซานโชน้อยไปมากๆในช่วงครึ่งแรกทั้งที่เขาเป็นคนคืบหน้าบอลให้ทีมได้เยอะมาก เห็นด้วยกับกฎ 25 นะครับ คนละเรื่องกันนะที่คุณบอกว่าเงียบไม่ทำประตูไม่จ่ายเนี่ยแต่ถ้ามาดูกันในแง่ของแท็กติกอ่ะ ผมว่าคุณดูสิว่าตรงซานโชอ่ะมีใคร support เขาบ้าง ด้านหลังไม่มีนะครับ มาลาเซียไม่ได้ขึ้น มันน่าจะเป็นแผนของเทนฮาก ว่าให้เล่น run and gun แบบนี้โดยที่ไม่ overload ตัวผู้เล่นเห็นไหมอีกอย่างที่เทนฮาก นัดนี้นะครับไม่ได้ทำก็คือ overload ผู้เล่นแดนบนเยอะๆ เหมือนเขาเล่นเอาผลเป็นอะเข้าใจปะยืดหยุ่นครับเล่นเอาผลเป็นไม่ได้บ้าแต่เติมเกมรุกขึ้นไป 6-7 คนแบบนี้อันซึ่งอันนี้ผมชมเลยว่าดี นะครับแต่ความลำบากมันอยู่ที่มันผู้เล่นก็จะเจอความลำบากมากขึ้นเพราะว่า คุณดูดิซ้ำตั้นแม่ง3คนตามสามเหลี่ยมสีดำอะเส้นสีดำอะซ้ำตั้น3คนลุมซานโชซานโชแม่งไม่มีทางไปหรอกครับตัดเข้าด้านในคือถ้ามึงไปได้นี่คือต้องแบบต้องสุดตีนมากอะเข้าใจปะเข้าไปด้านกว้างได้อย่างเดียวแล้วตัวแรชฟอร์ดเองกับเอลังกาก็วิ่งไปเสา2คือเส้นทางในการวิ่งเขาคือเขาวิ่งฉีกออกฉีกวิ่งห่างออกจากซานโชออกไปอะ แล้วก็ปล่อยให้บรูโน่เป็นคนเติมขึ้นมาเล่นช่องในแทน มันจะกลายเป็น4คนนะครับซึ่งจังหวะแบบเนี้ยมันเป็นจังหวะเคาน์เตอร์ที่สำคัญจังหวะ transition ที่สำคัญนะครับด้านหลังเนี่ยอีริกเซนที่ถนัดเป็นเบอร์8เติมขึ้นมาธรรมชาติแม็กโทมิเนกูก็เบอร์8จ้ากูก็เติมขึ้นมาธรรมชาติเข้าใจปะมันก็เลยมีตัวมา support แดนหลังแต่จุดที่มันควรจะมี support play มากที่สุดเลย ในภาพนี้ มันคือตัวที่มาวิ่งอ้อมหลังซานโชเว้ยเพื่อที่จะดึงตัวประกบออกไปนะครับแต่มันไม่มีมาลาเซียไม่ได้ถูกสั่งให้เติมขึ้นมาเล่นถ้าก็ดูจากภาพนี้ก็จะเห็นอีกนะครับยืนยันเหมือนเดิมเลยว่าไม่ได้เล่น overload มากนะครับเพราะว่านักเตะที่อยู่ในกรอบเขตโทษเนี่ยมีแค่ 4-3 คนเท่านั้นตรงจุดนี้ผมก็ยังมองว่าถ้าคุณนับผู้เล่นทั้งหมดของซานตันในกรอบเขตโทษมัน5คนมันเจอ5-3อยู่ในกรอบเขตโทษแล้วก็ไม่มีใครสูงใหญ่เล่นลูกอากาศเก่งคือมึงต้องเปิดแม่นมากต้องระดับเทรนต์อาร์โนกดรีโมทอย่างเงี้ยจะได้ประตูทุกคนเนี่ยนะครับในการเล่นของแมนยูไนเต็ดมา form line 4คนเป็นแผง2ในการ counter pressing เพื่อรอตัดบอลถ้าสมมุติว่าเปิดไปแล้วแดนกลางหรือบอล2เนี่ยซามตันเก็บบอลได้เกมกับลิเวอร์พูลอ่ะมันคือ intensity ที่นักเตะแมนยูแม่งพร้อมจะเล่นเกมสวนใส่ตลอดแต่เกมกับซาแธมป์ตันเนี่ยมันเป็นเกมที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยเล่นรัดกุมกว่าเยอะเลยเว้ยเล่นเคาน์เตอร์อยู่เรื่อยๆนะแต่มีการสลับมิติของซานโชกับเอลังกามาเลยทำให้มิติเกมรุกมันหายไปหลายส่วนเลยแต่ในแง่ของการสนับสนุนก็น้อยลงเช่นกันคือให้เน้นเกมรับไว้ก่อนเพราะกลัวลูกโดนลูกบอมลูกโยนอะไรแบบเนี้ยคุณทิ้งซานโชผมเจอ 3-4 คนแบบเนี้ยแล้วคุณมาบอกว่าซานโชเงียบ ไม่ใช่เลยนะแท็กติกมันเป็นแบบนั้นเว้ยทุกคน มาเลเซียก็ไม่เติมขึ้นมา support ครับคุณดู จะเอาบอลไปข้างหน้าคุณจะเอาบอลเข้าใกล้ปากประตูอะซานถามผมถามในรูปนี้คุณดูเลยว่าแล้วซานโช มันเลือกอะไรได้ไหมอะ ในเมื่อทีมมาฟอร์มแผงหลังกันแบบอีริกเซนยืนคู่กับแม็กโทมิเนแบบนี้มาเลเซียมาคอยกันลูกสวนแบบนี้ กันต่ำแบบนี้แดนบนยืนไกลซานโชไม่มีการเข้ามาเล่นร่วมเลยในพื้นที่กรอบสี่เหลี่ยมสีดำไม่มีใครสอดเข้ามาเลยอีริกเซนก็ไม่ได้สอดขึ้นมาบรูโน่ก็ไม่ได้พอซานโชได้บอลไม่มีใครมา support เลย half space ตรงพื้นที่สีดำไม่มีใครเข้าเลยถูกไหมครับทั้งที่ซานโชทำหน้าที่ตัวเองหมดเรียบร้อยแล้วคือ1ยืนปักริมเส้น2ดึงแบ็ค อย่างคายวอลเกอร์ปีเตอร์ออกมานะครับให้ยืนริมเส้น เปิดพื้นที่ half space เปิดไหมเปิดแล้ว ขอแค่มีคนสอดเข้าไปก็ได้เล่นเกมรุกแล้วครับ แต่ด้วยรูปแบบที่ผมไม่รู้ว่ามันเป็น pattern ที่เทนฮากสั่ง หรือว่าแต่ผมว่ามันเป็นที่นักเตะเองด้วยเว้ยอาจจะเล่นยังไม่ถึงแบบระดับเดิมอะ intensity ไม่ถึงระดับเดิมอะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ซานโชต้องเจอก็คือเขาต้องเจอ1ต่อ3ครับ ถ้าเขาจะเอาบอลเข้าไปให้เพื่อนได้เนี่ยเขาต้องทะลวงไป 3 คนก่อน แล้วก็ผมชมเอริกเซนนะครับออกจากตำแหน่งตัวเองมา cover เพราะซานโชขึ้นไปเล่นเกมรุกเยอะมากแล้วเล่นคนเดียวอยู่เยอะเลยนะครับ แล้วทำให้เพื่อนน่ะเขามีเวลาที่จะพอเวลาโดนสวนกลับมาเร็วๆแบบนี้ตั้ง shape ทันแล้วก็ออกมา cover ทันเห็นไหมซานโชลงมาไม่ทันอยู่แล้วครับเพราะซานโชขึ้นไปเล่นเกมรุกนะครับแต่เอริกเซนก็ลงมา cover ได้ดี ลูกนี้ดาโลเปิดล้นไปนะครับไม่ได้ลุ้นแล้วก็มีจังหวะ 5 รอบอ่ะเปิดเข้ามาเสร็จปุ๊บตันกันกับบรูโน่ โดนตักไป1เอลังกาไปเก็บบอล2มาติดผู้รักษาประตู2วนกลับมาบรูโน่อีกรอบหนึ่งเป็น3ยังกันได้นะครับเอริกเซนวิ่งมาซ้ำเป็น4อะไรไม่รู้แล้วก็โดนซ้ำไปอีกรอบเป็น5 5ครั้งก็ติดกันออกมาหมดนะครับถ้าคุณจะเอาบอลขึ้นมาจากแดนหลังด้วยการเล่นผ่านกองกลาง มันจะกลายเป็นอีริกเซนครับที่ต้อง drop ต่ำลงไปยืนต่ำแทน คุณก็จะเห็นว่าในการ set up play ถ้าเราจะเล่นบอลเท้าสู่เท้า จากแดนหลังขึ้นมาจากกองหลังขึ้นมาสู่มิดฟิลด์เนี่ยมันจะต้องเป็นอีริกเซนต้องผ่านอีริกเซนไม่ใช่ผ่านแม็กโทมินี นะแม็กโทมินีก็จะดันตัวขึ้นไปสูงเป็นคนไปรับบอลแทนนะเป็นคนไปรับบอลตรงกลางสนามเนี่ยแล้วก็ป้ายบอลต่อไปจะทำได้ รูปแบบในการเล่นเกมรุกของแมนยูไนเต็ดนั้นใช้ลักษณะการ bomb ขึ้นมานะครับแล้วจริงๆ create พื้นที่ว่างกลางสนามได้ดีด้วยนะ เนี่ยคือเล่นบอลยาวมันมีข้อดีตรงนี้ครับแต่ประเด็นก็คือว่ามันไม่แม่น บอลมันมามันไม่ค่อยแม่นยำแล้วที่สำคัญคือเราเสียเปรียบสรีระนะครับตัวรุกของเรามันมีแค่แรชฟอร์ดคนเดียวที่สูงอะนะครับแต่ตัวคนอื่นนี่มันเล่นบอลลูกโด่งกับอากาศมันแย่งบอลแบบมันแย่งบอลลงไม่เอาบอลลงไม่เก่งอะ ถ้ามันเอาบอลลงได้คุณดูนะพื้นที่5คนที่เชื่อมกันอยู่เนี่ยนะครับโดย4คนไอ้5คนที่เชื่อมกันอยู่ในแนวรุกเนี่ยรวมทั้งแม็กโทมิเนที่เป็นฐานเนี่ย ฐานของลูกเพชรตรงเนี้ยนะครับคุณนึกภาพดูนะถ้ามันได้บอลตกมาที่อีริกเซนได้บอลตกไปที่บรูโน่ นะครับอย่างเงี้ยผมว่าพื้นที่ตรงกลางเนี่ยมันจะแบบมันจะมีเวลาให้เขาแทงทะลุช่องในการเข้าทำเยอะมากเลยแต่ปัญหามันคือ1การเปิดบอลจากข้างหลังมาข้างหน้าไม่แม่นยำกับ2คือผู้เล่นตัวรุกของเราไม่ได้มีตัวเก็บบอลที่แข็งแรงนะครับกลางอากาศที่แข็งแรงนะครับเกมรุกทางฝั่งซ้ายนะนี่แรชฟอร์ดกับทางเอลังกาเล่นแบบสลับกันแรชฟอร์ดฉีกมายืนด้านกว้างนะครับเมื่อเอลังกาจ่ายบอลมาแล้วจ่ายกับ 1-2 นะ 1-2 เล่นสามเหลี่ยมกับแรชฟอร์ดก่อน สามเหลี่ยมกับแรชฟอร์ดเมื่อเข้ามาเสร็จปุ๊บสามเหลี่ยมต่อไปให้บรูโน่ข้างในแล้วบรูโน่ชิ่งกลับมาแต่มันแรงไปนิดนึงมั้งหรือว่าไม่แรงหรอกจังหวะจริงเอลังกายิงได้แต่ไม่ได้ยิงจังหวะแรกนะครับคือแต่งบอลแรกก่อนกะจะยิงจังหวะ2นะครับแต่เจอแคทฉับมั้งนะครับเจ้าซอสมะเขือเทศนะมาสกัดไว้ในจังหวะท้ายๆคือแบบจะยิงอยู่แล้วอะนะครับเสียดายมากลูกนี้คือแบบไปตามช่องสามเหลี่ยมสวยมากเพราะผมบอกกันว่าอยากเห็นการเล่นแบบนี้มากขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วเท่าที่ผมเห็นในครึ่งแรกอะ แผงหลังเซาแธมป์ตันไม่ได้ปิดดีมากคือถ้าคุณเคลื่อนที่เยอะๆแล้วมีตรงมา support อะผมว่าเล่นได้แล้วเสร็จปุ๊บก็จะมาเป็นรูปนี้นะครับนะเล่นสามเหลี่ยมแล้วมี third man run นะครับอย่างดาโลคนแรกที่เอาบอลให้ไปคือเอลังกานะให้ไปที่ซานโชแล้ววิ่งทะลุเข้ากรอบเขตโทษ ซานโชชิ่งบอลต่อมาให้ดาโลกระชากหนึ่งทีเปิด cross เข้ามานะครับ เอลังกาเป็นตัววิ่งหลอกเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับ แล้วซานโชไอ้ดาโลเนี่ยเปิดย้อนออกมาด้านนอกนะ มีคนบอกว่าตั้งใจเปิดให้แรชฟอร์ดแต่บอลมันโค้งหนี ผมก็ไม่รู้นะแต่ไม่รู้แหละอะไรยังไงไม่รู้แหละแต่ผมบอกให้ว่าแม่งเข้าไปจุดพอดีเลยนะแบบบรูโน่รออยู่พอดีแล้วแปรอย่างแปรดีแปรยากมากลูกนี้แปรยากมากเหมือนบอลกระดอนพื้นแล้ว เหมือนบอลยังไม่ตกพื้นหรือกระดอนจำไม่ได้นะแต่บรูโน่มันแปรจังหวะแล้วคือไม่จับเลยนะครับเหมือนวอลเล่เลยอ่ะด้วยการแปร นะครับแล้วมันโดนแบบไม่เต็มเท้านะโหคุมบอลแบบยากมากตอนแรกผมนึกว่าโหยิงออกนี่แบบเศร้าเลยแต่บรูโน่แม่งยิงเข้าไปเฉยเลยคือผมยังไม่คิดเลยว่าจะเข้าลูกเนี้ยมาสนุกเอาตอนที่แบบคาเซมิโร่ลงมานะเพราะว่าอะไรมันไม่ได้เป็นรูปเกมที่สนุกหรอกเพราะว่าแมนยูแต่นั้นทิ้งเกมรุกไปแล้วนะครับแต่แล้วก็โหมโดนโหมเกมสวนหรือว่าโดนโหมบอมเข้าใส่ตลอดเลยแต่ที่คุณ happy ก็คือคุณได้เห็นกาเซมิโร่เนี่ยลงสนามมา แล้วก็อีริกเซนก็ได้ลอยตัวขึ้นไปสักหน่อยหนึ่งก็ถือว่านี่แหละครับตำแหน่งที่ถนัดจริงๆของอีริกเซนถ้าปล่อยเขามาให้ยืนขึ้นมาอีกโซนนึงอ่ะคุณจะได้เห็นการจ่ายสวยๆของเขาแน่นอนเลยผมว่าถ้าคุณอยาก support โรนัลโดคุณอยากให้โรนัลโดยิงได้เยอะๆคุณอยากปั้นโรนัลโดกลับมาอะไรแบบนี้ผมว่าการมีบรูโน่กับการมีอีริกเซนอยู่ด้านหลังโรนัลโดอาจจะทำให้โรนัลโดเล่นดีขึ้นก็ได้นะเพราะตอนนี้ผมบอกจริงว่าในวัยนี้ของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเขาเล่นกองหน้าตัวเป้ายืนเดี่ยวแบบนี้คุณเห็นไหมเมื่อเขาต้องทำงานคนเดียวเอาบอลลงเองเล่นหันหลังให้ประตูไม่มีใครเล่นร่วมกับเขามากนะครับมันทำให้เขาต้องใช้พลังงานเยอะ เขาต้องใช้แบบความสามารถเฉพาะตัวเยอะมากเลยเพื่อจะเก็บบอลแล้วส่งบอลนะครับเพราะฉะนั้นผมว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างลำบากกลับกันตอนที่โอเลกุนนาโซชาใช้เขากับคาวานี่เนี่ย ลงคู่กันในนัดกับสเปอร์ที่เล่นหลังสามนะครับแล้วมีบรูโน่เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกอะโอ้โหโรนัลโดแม่งดูเล่นแบบดูเล่นเป็นธรรมชาติมากเลยเว้ย